สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดฉ่าปลาเก๋านะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีใบกะเพรานะคะ มีเนื้อปลาเก๋านะคะ น้ำมันพืชค่ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พริกกระเทียมตำนะคะ พริกหยวก พริกไทยอ่อน กระชายซอย ใบมะกรูดฉีก แล้วก็มะเขือนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่พริกกระเทียมตำลงไปค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมเลยนะคะ พริกกระเทียมหอมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อปลาเก๋าลงไปเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าไปสักหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยอ่อนลงไปค่ะ ตามด้วยพริกหยวกนะคะ มะเขือค่ะ จากนั้นก็ผัดรวมกันค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปอีกสักหน่อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กระชายซอยลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ค่ะ ตอนนี้ผัดปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ สำหรับเมนูผัดฉ่าปลาเก๋าของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปกับเมนูผัดฉ่าปลาเก๋านะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ